สวัสดีครับผมบ่มีหยังหลายหรอกครับ คือเก่า มื้อนี้ขึ้นภูครับ มาเก็บเห็ดครั้งแรกของปีนี้ครับผม สิให้เบิ่งย่างมาตั้งโดนหากะเห็น เนี่ยดอกหนึ่ง เห็ดระโงกว่ะ เห็ดระโงก เห็ดระโงก ระโงกเหลือง อึ๊บ นี่ครับ งามๆครับ ย่างโดนเติบฮักกะพ้อ คือเก่าครับผม